อะไรมา
ซื้อไข่ไดโนเสาร์
โอ้ยไข่ไดโนเสาร์ที่เด็กๆชอบนิยมกันใช่ไหม ดูสิไดโนเสาร์น่ารักเลย
ไม่เห็นอะไรอ่ะ
มันเป็นมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะ
ดูสิ
พ่อสงสัยจริงๆ ไข่ไดโนเสาร์พ่อเห็นหลายแบบมากเลยนะ เดี๋ยวลูกเล็กลูกใหญ่เต็มไปหมดเลย แต่ครั้งเนี้ยมันจะมีอะไรเรามาแกะดูกัน เรามาลุ้นกันดีกว่า
แกะไม่ได้อ่ะพ่อ
แกะไม่ได้เหรอได้สิมันแน่นนิดนึง เดี๋ยวพ่อแกะให้นะ ก็ตรงนี้ไงเนี่ยคำว่า Open ถ้าเราแกะแล้วเราก็ดึงตามแล้วมันก็จะออกได้เลยลองดึงดูคำว่า Open ตรงนั้น เห็นไหมไม่ยากเห็นไหมวิธีแกะไข่ไดโนเสาร์เด็กบางคนแกะไม่เป็นไง นั่นระวังตกนะมันแตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แตะ
ถ้าเป็นไข่ไก่แตกนะ
ผมไม่รู้
หมุนหมุนสิ
ไม่ได้
นี่ไง ออกละ ครั้งนี้เราจะได้อะไรเนี่ย หืออะไร ซองอะไร
อะไร
ไดโนเสาร์น้อยไข่ไดโนเสาร์ก็มีลูกไดโนเสาร์นี่ไง ลูกไดโนเสาร์ทีเล็กหรือเปล่าเนี่ย แต่นี่เนี่ยเป็นพันธุ์กินพืชอันนี้ลูกคาง มันจะหมุนได้เนี่ยพ่อหมุนให้ดูนี่ไงนานด้วย
มากินตลาด
มันไม่หยุดง่ายๆเลยนะ ดูสิ
พ่อจับว่ามันจะหลุดง่ายนะ
ครับนี่แต่ต้องเก็บดีๆนะถ้าวางไม่ดีอ่ะไอตัวเนี้ยมันพ่อเคยเหยียบแล้วมันปักเท้าพ่อปวดมากเลย ลูกต้องเก็บดีๆนะแล้วขนมเป็นขนมอะไร
ขนมอะไรแกะดูสิ
ลองแกะดูเลย
แกะดูใส่ได้ไหม
แกะใส่ในไข่ไดโนเสาร์เนาะ แล้วเราก็กินกัน
ถ้าเราใส่ไปกินด้วย
สรุปว่าไข่ไดโนเสาร์มีทั้งของเล่นมีทั้งขนมในตัวมันเลย
เพราะว่าเขาขนมในตัวน่ะ
มันดีมากเลยเพราะว่า ครับ นี่ขนมอะไรเนี่ย ฉีก ออกมาแล้วยัง ฉีกเยอะๆ ซองมันเหนียวหน่อยนะ
เหนียวอ่ะ
เหนียวมากเลย เอา ได้ละเราเทเลย พ่อว่าได้กลิ่นหอมๆอ่ะ โอ้หัวใจ
เอามีอีกอันนึงอ่ะ
พ่อรู้สึกมันน่าจะเป็นรสโคลาพ่อกินก่อนได้ไหม ทดลองกินดูแล้วกัน นี่หัวใจ กินดูสิ
ถังขยะ
มันซ่าเหมือนโคลาเลยลูกอร่อยนะ อร่อยจริงๆ โอ้กินแล้วไปทิ้งถังขยะนะครับเป็นเด็กดีมาก ใช่ลูกเศษขนมเราต้องทิ้งถังขยะทุกครั้งครับ และไม่พอนะเวลากินเสร็จนะต้องแปรงฟันด้วยมันเป็นลูกอมเดี๋ยวฟันมันจะผุ ไงเดือป้อนไดโนเสาร์เหรอป้อนคนก่อนดีไหมอ่ะลองกินดูอร่อย เป็นไง อร่อยเนาะ
ต้องฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเควันนี้มาพี่มาคัดมารีวิวไข่ไดโนเสาร์เนาะพอดีไข่ไดโนเสาร์มันมีหลายแบบเล็กมั่งใหญ่มั่งรอบนี้มันก็รีวิวว่ามันไม่เหมือนกันแม้แต่รอบหนึ่งเลยที่เรารีวิวมาบางทีมันมีไข่เซอร์ไพรส์ด้วย ใช่ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องมาคัสเอลซ่าด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวพี่มาคัสจะเอาขนมมารีวิวอย่างนี้เรื่อยๆเนาะแล้วเจอกันครับ